สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ เช้านี้อยู่ที่ สิบเอ็ดโมงนะคะ บรรยากาศหรืออากาศก็วันนี้มีความรู้สึกว่าหนาวนะคะ แล้วฝนกำลังจะตกค่ะ สิบสาม องศานะคะ วันนี้ เมื่อวานก็หนาว วันนี้ก็หนาวนะคะ สิบสาม องศา หนูเอาบันไดขึ้นมาปีนค่ะ จะถ่ายรูปให้ดู จะถ่ายรูปให้ดูนะคะ จะปีนต้นใหญ่นี่ค่ะ ฝนกำลังจะลงเม็ดนะคะ มา หนูเอาบันไดปีนมาละ จะมาปีนต้นใหญ่ให้ดูเลย ดอกกำลังแย้มมานิดหน่อยนะคะ เห็นเป็น อุ้ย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  สี สีชมพูชมพูแล้วนะคะ นี่ค่ะ ปีนี้ถือว่าดกมากนะคะ ดกกว่าปีที่แล้วมาก และได้กิ่งมาใหม่ด้วย นี่ค่ะ ดอกแย้มมา สีแดงหน่อยๆแล้ว เสียงนกร้องทั้งวันเลยนะคะ สวยงามเลยค่ะ น้องมารีเฮนรี่ของหนู แต่ดูดอกไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ จะมีเพี้ยหรือเปล่าเนาะเนี่ยค่ะ ดอกแกรนๆยังไงไม่รู้เนี่ยค่ะ ไม่ค่อยสวย หรือเปล่า รวมดูรวมๆแล้วดีค่ะเนี่ย กิ่งตาบอดมีนะคะ เพราะว่า เรามองไม่เห็นแล้วก็มือเราเข้าไม่ถึงนะคะ ปล่อยมันไปค่ะ อันไหนถ้าเห็นมือเข้าถึงหนูเด็ดหมดแหละ ไอ้ที่มือไปไม่ถึงก็ไม่ได้เด็ด นี่นะคะ กุหลาบเลื้อยต้นใหญ่ ปลูกมาประมาณห้าปีได้แล้วค่ะ ต้นนี้ <coughs> เจอต้นเหมาะๆงามๆนะคะ ก็ใหญ่โตไวนะคะ ไหน เดี๋ยวขอหมุนตัวหน่อยนะ หมุนตัวหน่อย ต้องระวังนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ได้มาหนึ่งดอกกำลังแย้มหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูใกล้ๆกัน ปีนี้มาการ์เร็ตน้อยมากค่ะ มีอยู่ สามสี่ ต้น หนาวนะคะ วันนี้หนาว หนาวแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ ฝนจะตกแรงเริ่มบ่ายๆนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะทั้งวัน <coughs> ช่วงติดดอกฝนมากันแบบประจำเลยนะคะ อันนี้ใต้ใบบนใบนะคะ ดอกแย้มมาหน่อยแล้วค่ะ อึ๊บ ขอลงนะคะ ขอลง นี่ ดกค่ะ ดก อ่า ดอกขาวๆที่อยู่แถวนี้หนูตัดทิ้งหมดแล้วนะคะ ดอกมันหมดอายุแล้วค่ะ ดอกหมดอายุปล่อยไว้มันพอ มันเป็นหนักๆมันจะล้มลงมาทับคนอื่น จริงๆเราต้อง เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ดอกมันเสร็จแล้วก็ต้องปล่อยมันให้ลำต้นมันกินสารอาหารนะคะ ไปเลี้ยงหัว ทีนี้หนูไม่ได้ปล่อยนะคะ เพราะว่ามันทำให้สวนเรารก บังแดดบังลมก็เลยตัดทิ้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ย ไม่มีแล้วนะคะ ดอกมาช้ากว่าเพื่อนก็คือต้นนี้แหละค่ะ นี่ ไปต้นนี้ต่อค่ะ อยากอวดนะคะ อยากอวด ปีนี้มาไวมาก มีอยู่ดอกเดียวนี่แหละค่ะ นี่ พอเป็นสีนะคะ นู่นล่ะค่ะ ฝนลงเม็ดเล็กๆนะคะ ตอนนี้ ลงเม็ดเล็กๆ นี่เก็บทำความสะอาดตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็ชอบนะคะ สีม่วง น้องน่ารัก มันจะมีสีม่วงกับขาวนะคะ อันนี้ ปลูกไว้แล้วก็ขึ้นเองทุกปีค่ะ ต้นนี้ก็เริ่มติดดอกแล้วนะคะ มัจจิลูต้าค่ะ กุหลาบพุ่มธรรมดานะคะ เริ่มติดดอกแล้ว น้องใหม่ค่ะ น้องใหม่ ถ้าต้นเล็กๆนี่ก็คือให้สังเกตได้เลยค่ะ เป็นน้องใหม่นะคะ ไปไปดูตรงโน้นกันค่ะ ดอกเริ่มโตขึ้นแล้วนะคะ แต่ละกิ่งก้านก็เป็นช่อ ช่อหนึ่งประมาณ เจ็ดแปด ดอกได้ค่ะ เนี่ย นี่ นี่คือหนึ่งช่อนะคะ เนี่ย หนึ่งช่อ ก็จะมีอยู่ประมาณ สาม หก เจ็ด ดอกได้ นี่ก็หนึ่งช่อนะคะ ลมพัดลมแรงใบก็หักนะคะ เด็ดออกเนี่ย ลมแรงเมื่อ สองสาม วันก่อนนั้น ลมยังกับพายุเนี่ย เนี่ยตัดออกหมดแล้วนะคะ พวกที่เป็นต้นขาวๆเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็โล่งแล้วค่ะ หนูส่วนมากจะไม่ปล่อยแบบว่าให้อะไรมันรกตามโคนต้นกุหลาบนะคะ เพราะว่าเผื่อให้แดดส่องลมพัดผ่านได้ดี กิ่งกระโดงจะได้โผล่ นะคะ เริ่มเป็นสีแล้วค่ะ นี่เริ่มเป็นสีแล้ว ดูเชื้อราแป้งอะตรงขั้วนดอกขาวๆนี่เห็นไหมคะ อันนี้คือเชื้อราแป้งนะคะ ปล่อยค่ะ ไม่ตายหรอกปล่อยมัน ถามว่ามีหนอนมีแมลงกินไหมช่วงนี้ไม่มีนะคะ สังเกตจากดอกแล้วก็จากใบนะคะ เนี่ยใบก็ไม่ไม่กุดกุดหายหายขาดขาดหายหายก็ยังไม่มีนะคะ อันนี้น่าจะมีหนอนใต้ใบกินใบค่ะ ถ้าเป็นใบแบบนี้ หนอนจะชอบอยู่ใต้ใบ <coughs> หลุยนามิดานะคะ ตัวนี้ โอ้เห็นเป็นสีแล้วค่ะเนี่ย ปีนี้ถือว่าแข็งแรงนะเนี่ยต้นเนี้ย ปีที่แล้วไม่แข็งแรงเลย ติดดอกก็หลุดหมด ติดดอกหลุดหมด เนี่ยดอกใหญ่มากนะคะเนี่ย นี่ขนาดดอกตุมๆนะคะเนี่ย ดอกตุมๆ <coughs> My Garden ค่ะ สวยหอมต้นใหญ่นะคะ เป็นกุหลาบทรงพุ่มธรรมดา แต่สูงยาวขาวดีได้เกือบสามเมตรนั่นแหละ แต่หนูตัดแต่งกิ่งทุกปีค่ะ <coughs> มาการเร็ตค่ะ อันนี้สองต้นนะคะ มันจะพุ่มใหญ่ขึ้น นี่มาการเร็ต นี่ก็มาการเร็ตค่ะ ดูเนี่ยจะตายอีกต้นแล้วนะคะเนี่ย เห็นไหมกุหลาบเลื้อยสีเหลืองหนูเอามาปลูกไว้ตรงเนี้ย เนี่ย รอยยาลุซันเซตโตอะไรเนี่ยค่ะ เนี่ยจะเดี้ยงอีกต้นแล้วนะคะเนี่ยสภาพ ถ้าจะไม่รอด อันนี้สีแดง ถ้าจะไม่รอด อันนี้ก็ยังนะคะ อันนี้ก็น้องใหม่นะคะ น้องใหม่ อันนี้เหมือนดอกบัวแล้วก็หอมนะคะ จำชื่อไม่ได้ โอลิเบียโรสออสตินนะคะต้นนี้ โอลิเบียโรส นี่ค่ะ ประมาณนี้ วันนี้ก็เริ่มบานเร็วค่ะ สีเหลืองมาแล้วนะคะ สีเหลือง นะ อยู่ข้างในนั่นดอกหนึ่ง ขั้วนดอกจะเป็นเชื้อราแป้งนะคะ สีเหลืองค่ะ ชอบชอบนะคะ ปีนี้ไม่ได้ซื้ออีกต้น โห นี่รุนแรงมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เชื้อราแป้ง รุนแรงมาก อ้าว อันนี้ให้ดูไกลๆกันเลยนะคะ โซนนี้ นี่ค่ะ อีกสักสามวันน่าจะดี กำลังดี อ๋อ แหว่งเลยค่ะเนี่ย เหมือนฟันหลอยังไงไม่รู้ มีแล้วก็ไม่มี มี นี่ค่ะ โซนนี้นะคะ ต้นนี้ลงใหม่ค่ะ ช่วง ช่วง ตรงนี้ โซนนี้ลงใหม่หมดเลย อันนี้ก็มาการเร็ตนะคะ ที่เป็นพุ่มสีชมพูเนี่ย อันนี้ลงใหม่นะคะ อันนี้ดอกจริงยังไม่เคยเห็นนะ ต้องรอก่อน ดู โดนลมโดนแดดนะ ใบหงิกใบงอใบหงอยหมดเลย พอเราตัดออกก็ดูสะอาดสะอ้านขึ้นค่ะ ดูโล่งขึ้นเลย อันนี้มาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ มาจากอินเทอร์เน็ตก็ใหญ่ขึ้น อ๋อ นี่ใบโหระพา <laughs> ไปเจอมาก็เลยซื้อมานะคะ โหระพา น่าจะประมาณแฮกกว่าบาทนะ ไอ้ ไอ้แฮกกว่าบาทแบบ โอ้ย ประมาณห้าสิบบาทได้ มันแฮกเก้าสิบแปดยูนะคะ แล้วก็ได้ถั่วฝักยาวมาด้วยนะ เขามีขายนี่ค่ะ ซื้อมาปลูก เมื่อวันอาทิตย์ไปเจอมานี่ค่ะ ถั่วฝักยาว เก้าสิบแปดยู ประมาณเกือบสิบห้าบาทหรือเปล่า เขามีขายนะคะ ถั่วฝักยาว อันนี้อะไร ลีอันโรส คาวาโมโตะ เนี่ย ต้นพวกนี้มันใหญ่หนูก็ตัดทิ้งไปหน่อยนะคะ ไม่ค่อยมี เพราะว่าบังแดดบังลมต้นอื่นนะคะ ก็ตัดทิ้งไป ต้นนี้ดีงามเลยอ่ะ ต้นนี้ดีงามเลยนะคะ ที่แน่ๆหนุนกิ่งกระโดงมาแล้วข้างในเห็นไหมคะ สามอันน่ะแดงๆ งามเลยค่ะ ตอนแรกหนูไม่เห็นนะ เมื่อวันอาทิตย์หนูตัดต้นนี้นี่ออกเนี่ย ตัดต้นไอ้นี่ออกถึงมองเห็นว่าข้างในมันมีเนี่ย กิ่งกระโดงสามอันเลยค่ะ ใหญ่ยาวด้วย เนี่ยค่ะ ชาลีมานะคะ เป็นกุหลาบแนะนำเลยนะคะ นี่สวยเลยอ่ะ ตกใจ อันนี้เริ่มเป็นสีเป็นสันแล้วนะคะ ก็ไม่ได้สวยอลามทุกต้นหรอกนะคะ ก็ระดับหนึ่งค่ะ โอเค อันนี้น้องใหม่สองต้นนะคะ ซื้อมาพร้อมกัน เลนี่บลูกับสีเหลืองนะคะ ปิดท้ายด้วยกุหลาบเลื้อยสีแดงต้นนี้ค่ะ นี่ มาเป็นช่อๆนะคะ ช่อหนึ่งมีประมาณแปด เก้าดอกหรือสิบดอกนะคะ ต้นนี้ก็ ปุ๋ยน้ำอาทิตย์ละครั้งได้ค่ะ ส่วนปุ๋ยเม็ดน่ะหนูจะโรยสองเดือนครั้งหนึ่ง หรือเพื่อนๆพี่ๆก็โรยเดือนละครั้งก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกนะคะ แต่หนูจะไม่ให้มากกว่านั้น ปุ๋ยเม็ดสองเดือนครั้ง ปุ๋ยน้ำก็ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ ช่วงที่ดอกกำลังมีแบบเนี้ย ต้องการอาหารเยอะทั้งน้ำทั้งปุ๋ยนะคะ ก็ให้ได้ ช่วงนี้นะคะ แต่ถ้าปุ๋ยเยอะเกินไปขั้วนดอกจะหลุดนะคะ ต้องระวัง นี่กิ่งกระโดงยาวมาประมาณเม็ดหนึ่งได้แล้ว อันนี้ยอดกิ่งกระโดงนะ นี่หนูมัดไว้ นี่ค่ะ ที่บอกว่ามันเคยแตกนั่นแหละ นี่ อันนี้ยังไม่ถึงนะคะ อ้าย อย่าติดดอกซะแล้วนี่ ไม่โด่งแล้วเนี่ย ติดดอกแล้ว ได้แต่กิ่งนี้ละค่ะเนี่ย ผักชีสวนกุหลาบบ้านคุณวันนี้นะคะ เริ่มแย้มแย้มบ้างแล้ว บางต้นก็รับบานเร็ว บางต้นก็ยังนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ กุหลาบหินนะคะ หนูเรียกกุหลาบหิน ปลูกทุกอย่างเลยนะคะ ใครให้อะไรมาปลูกหมด <coughs> นี่แหละค่ะ ดูไกลๆนะคะ นี่เรามานอกรั้วกันแล้วนะคะ หลายคนที่ยังไม่ได้ติดตามหนูรั้วหนูนี่รั้วนี้ <laughs> มัดเองทำเองนะคะ อาจจะคิดว่าอ้าวทำไมไม่สวยมัดยังไงมัดเองค่ะ ปล่อยมันไม่สวยไม่เป็นไรใช้งานได้ก็พอค่ะ <coughs> ด้านนอกรั้วนะคะ เป็นช่อๆนะคะ ช่อหนึ่งก็มีประมาณ สี่ห้า ดอกนี่แหละ กิ่งก้านใหญ่แข็งแรงค่ะ กิ่งก้านใหญ่แข็งแรงนะคะ ต้นใหญ่เลย งามเลยล่ะค่ะ ต้นนี้ จุดเด่นมีอยู่ต้นเดียวเนี่ยนะคะ เด่นสุดเนี่ย ปลูกอีกต้นแล้วนะคะ ปีที่แล้วน่ะ จะใหญ่เท่าต้นนี้หรือเปล่าไม่รู้ ฝนลงนะคะ ฝนลงไปปล่อยค่ะ เม็ดเล็กๆค่ะ กุหลาบเลื้อยนะคะ โซนนี้เลื้อยหมดเลยนะคะ เลื้อยทุกต้นนะคะ ชมพู นี่ก็ชมพู ส่วนใบด่างๆนี่ ใบด่างๆนี่จะเป็นสีแดงนะคะ นี่ กุหลาบใบด่าง อันนี้อะไรสีแดง นะ ส่วนอันนี้จะเป็นสีชมพูค่ะ ชมพู ดู ใบอะไรกินเนาะ มันจะกินอยู่ด้านหลังนั่นแหละค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ ใบที่ไม่สวยก็มีค่ะ เนี่ย มีหนอนมีแมลงกินแน่ๆ อยู่ด้านหลังมีอ่ะ เป็นโรคอ่ะเนี่ย เดี๋ยวหนูเด็ดทิ้งเลยนะคะ ไม่สวย แต่หนามกุหลาบนี่ อื้อหือ อันนี้หนูเด็ดทิ้งนะคะ นี่เห็นเป็นสีแล้วค่ะ นะ วันนี้ก็พาชมสวนที่ กันประมาณนี้นะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ กุหลาบที่สวนนี้ยังไม่ถึงสิบปีนะคะ น่าจะแก่ที่สุดอายุมากที่สุดน่าจะประมาณ หกปีกว่าหรือเกือบเจ็ดปีได้ หกปีกว่าแล้วกันอะ แต่ยังไม่ถึงสิบนะคะ ปลูกแล้วก็ตายตายแล้วก็ปลูกค่ะ ปีหนึ่งตายเยอะค่ะ ไม่ได้นับนะคะ แต่รู้ว่าตายเยอะมาก เพราะแต่ละปีนี้ซื้อเยอะมาก บางทีซื้อมาสิบต้นตายห้าเหลือห้าก็มี อันนี้เราไม่โกหกกันนะคะ ดูมีแต่รั้ว กุหลาบไม่มีขึ้น เดี๋ยวตายเดี๋ยวปลูกอยู่นั่นเนี่ย อันนี้ในกระถางนะคะ ขยะสามีก็ไม่เอาไปทิ้งให้ ดูเนี่ย มีหลายต้นท่าทางจะไม่รอดนะคะ เนี่ย พวกนี้เจอลมเจอแดดนะคะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวลมเนี่ยเห็นไหมใบไม่สวยเลยอะ่ะ นี่ค่ะ เป็นหลายต้นเลยอะ่ะ แล้วอากาศก็เปลี่ยนแปลงมากนะคะ บางวันร้อน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง องศา อย่างวันอาทิตย์เนี่ย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง พอมาวันจันทร์นี่ หนาวอ่ะ เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อนนะคะ ปรับตัวไม่ทันนะคะน้องๆ บอกได้เลย อย่างวันนี้หนาว วันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสาม องศา วันก่อน ยี่สิบ กว่าองศา อากาศคนละเรื่องเลยค่ะ ตายตาย โอเคค่ะ วันนี้ก็พาชมสวนกันประมาณนี้นะคะ แล้วกลับมาเจอกับน้องๆใหม่ ฝากติดตามกุหลาบบ้านกุลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ